สวัสดีครับ ก็อยู่ช่องลีโอชาแนลนะครับ ตอนนี้ลีโอก็ นี่ เจ้าอ้วนใช่ไหม
ก็อะไรก็จะไปไหน
ก็จะไปหาป้าเจี๊ยบแล้วนะครับ ตอนนี้ลีโอยังไม่ถึงเลย
ออกข้างนอกพกแมสไหม
ออกข้างนอกอย่าลืมใส่แมสล้างเจลบ่อยๆนะครับ
ไหนใส่แมสดิ ไหนแมสพี่โมอ่ะ
แบบนี้นะครับ
ไหนหน้าหน้าไหนพี่โมใส่ดิพี่โมอ่ะ ใส่เร็ว พี่ลีใส่ให้น้องหน่อย
ไม่ต้องใส่แบบนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยวก็ใส่ให้ดูแล้วนะครับ
อ่ะอุปกรณ์
อุปกรณ์ ก็ออก จากข้างนอกก็อย่าลืม เจลแอลกอฮอล์แล้วก็
สเปรย์
สเปรย์
อ่ะเอาล้างมือให้ดูหน่อยล้างเป็นไหม
เปิดตรงนี้นะครับ
เอาให้น้องด้วยเอาพี่โมล้างมือกับพี่ลีหน่อย เอาโมมาแม่ขอหน่อย ล้างมือเร็วเอาเจลกับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือเร็วนี่กับพี่ลีอ่ะพี่ลีบีบให้น้องหน่อยสิ
เดี๋ยวล้างเจล เอานั้นวาง
อ้าวขอพี่ลี บีบพี่ลีบีบให้น้องหน่อยเดี๋ยวมันจะเยอะอ่าบีบ
อ่ะ
เอามือ
แบมือแบบนี้
เออ
บีบเอง
อ่าพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เอาล้าง
โอ้เต็มกางเกงเลย
เออล้างเร็วล้างยังไงโมล้างยังไงอ๋อถู อย่าถูแขน <laughs> ถูมือ โยเอากระดาษทิชชู่เช็ดให้น้องหน่อยสิอ่ะเช็ดขาให้น้องหน่อย
โอ้
โอ้ อ้าวโอ้ อ้าว เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
โอเค บอกเพื่อนๆด้วย
อ่ะ
บ๊ายบาย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ลีโอด้วยนะครับ บ๊ายบาย
นะโมบ๊ายบายยัง บ๊ายบายส่งจูบด้วย